สมมติว่าเสร็จแล้วนะครับก็จะได้ประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นสังเกตแถบข้างล่างนะครับ ที่เป็นคำว่า smooth นะครับ ก็เขาจะให้เลือกความ smooth ของขอบที่เราลบนะครับ โอเค สวัสดีครับผม สวัสดีทุกคนนะครับ ก็วันนี้มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับเพจไม่ใช่เพจโทษทีช่องนะครับ ได้เปลี่ยนชื่อช่องใหม่แล้วนะครับผมชื่อช่องว่า Trick and เที่ยวเดี๋ยวมาเดินนะครับคำว่าเที่ยวเดี๋ยวมาเดินเนี่ยจริงๆมันเป็นชื่อของเพจผมที่ทำใน Facebook นะครับลองไปติดตามกันได้ในนั้นจะมีสถานที่ท่องเที่ยวอย่างเดียวเลย ญี่ปุ่นฮ่องกง สิงคโปร์ไต้หวันอะไรต่างๆนะครับลองไปดูได้ ส่วนช่องนี้นะครับจะเป็นเกี่ยวกับ trick ด้วย trick ในที่นี้ก็คือ trick ต่างๆ อย่างเช่น การตัดต่อการแต่งภาพการถ่ายรูปสอนวิธีการต่างๆนะครับรวมไปถึงการท่องเที่ยวในนี้ก็ยังมีนะครับผมโอเคเข้าเรื่องครับวันนี้นะครับผมมารีวิวครับในส่วนของการตัดภาพพื้นหลังโดยแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า background eraser ก็คือสามารถตัดพื้นหลังได้เลย ก่อนอื่นนะครับคุณเตรียมรูปก่อนนะครับเตรียมรูปในที่นี้นะครับมี 2 แบบนะครับ1คือแบบที่เป็นพื้นหลังล้วนเลยนะครับนี่คือจะทำให้คุณทำงานง่ายขึ้นนะครับผมและอีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นรูปภาพอย่างเงี้ยฮะอย่างผมเนี่ยก็จะมีพื้นหลังมันจะรกนิดนึงนะครับแต่ว่ารูปแบบนี้ก็ได้แต่ว่ามันจะตัดค่อนข้างยากนะครับแต่ก็ตัดได้นะมาดูกันนะครับเดี๋ยวผมยกตัวอย่างก่อนก่อนอื่นคุณโหลดแอปพลิเคชันนี้มาก่อนเลยนะครับวงกลมให้ตัวนี้ครับโหลดมา background eraser นะครับโหลดมาเสร็จปุ๊บจิ้มเข้าไปจะเจอคำว่า load and photo เห็นไหมครับ ตรงนี้ครับจิ้มเข้าไปได้เลย จิ้มเข้าไปเสร็จนะครับให้คุณเลือกรูปภาพนะครับผมจะยกตัวอย่างก่อนนะครับคุณจะเห็นลูกศรข้างบนนะครับดึงมาลงมา จะดึงมาเฉพาะจะเหลือแค่เฉพาะในส่วนที่เราต้องตัดนะครับประมาณนี้ หลังจากนั้นกดดันข้างบนนะครับจิ้มเข้าไปปึ้งคุณเห็นคำว่า auto ไหมครับจิ้มคำว่า auto ที่เป็นรูปดาวนะตรงนี้นะครับจิ้มเข้าไปตึ้ง มันจะมีสัญลักษณ์ สีแดงๆขึ้นมานะครับวิธีเลื่อนนะครับใช้นิ้วชี้นะครับจิ้มตรงจุดเล็กๆสีแดงนะครับจิ้มไปแล้วก็เลื่อนอย่าเพิ่งปล่อยนะจิ้มไปก่อน ส่วนวงกลมใหญ่ๆที่มีเครื่องหมายบวกตรงกลางนะครับสีแดงๆจะเป็น ในส่วนของ คำสั่งนะครับลองลากไปเสื้อสีขาวของผู้หญิงครับวางปึ้งตรงนี้ก็จะหายทั้งหมดย้อนกลับก่อนลองไปที่หมวกของผู้หญิงนะครับ ปึ้งหมวกก็จะหายเห็นไหมครับประมาณนี้ครับที่ผมบอกว่าง่ายเนี่ยก็คือว่าที่เราต้องการลบใช่ไหมครับจะเป็นพื้นที่สีดำนะครับเราไหลไปตรงจุดสีดำนะครับแล้วก็ลองปล่อย ปึ้ง เห็นไหมครับมันจะลบ background สีดำทั้งหมดเลยมาสังเกตอีกนิดนึงก็คือตรงเลข28นะครับตรงนี้ ที่ผมไหลเนี่ยก็คือว่า ย้อนกลับก่อนสมมุติว่าผมดึงสุด นะฮะดึงสุด สมมติว่าผมดึงสุด นะครับแล้วผมลองไปลบ หายเหมือนกันนะครับแต่ว่ามันจะกินพื้นที่พื้นผิวของ ตัวโมเดลเรานะครับมันก็จะเป็นแบบนี้แล้วผมลองลดลงนะครับ สุดเลย แล้วผมลองลบ ไม่ติดครับเห็นไหม มันไม่มีคำสั่งใดๆเลยเราต้องเพิ่มขึ้นมานิดนึงสักสมมติว่า9ลบ เห็นไหมครับมันจะมีฟุ้งๆขอบๆอยู่มันจะลบไม่หมดถ้าผมเพิ่มมาอีก มันก็จะกินเข้าไปอีกนะครับแต่ถ้าเราเพิ่มเยอะนะครับมันก็จะกินเยอะ อันนี้ลองปรับใช้ตามความเหมาะสมเองนะครับผมอย่างนี้28 24 ก็จะประมาณนี้แล้วแต่ความพึงพอใจอันนี้คือในส่วนของ background ที่เป็นสีเดียวสีดำสีเขียวสีชมพูสีอะไรต่างๆก็จะเป็นในรูปแบบนี้นะครับ ลองไปดูแบบที่ว่าเป็นพื้นหลังที่ค่อนข้างรกนิดนึงนะครับเริ่มใหม่ก็ได้อะ เข้าแอปพลิเคชันจิ้มเข้าไปนะครับเลือกรูปภาพนะครับรูปนี้นะฮะ กดเครื่องหมายเช็คถูกข้างบนนะครับ รูปทุกอย่างก็จะเข้ามาเหมือนเมื่อกี้เลยนะครับ ให้ทุกคนเลื่อนลูกศรเหมือนเดิมนะครับ เอาเฉพาะในส่วนที่เราคิดว่า จะตัดแล้วก็ไม่กินแบบของเรา อย่างนี้เสร็จแล้วนะครับกดเครื่องหมายด้านข้างบนนะครับขวามือ จิ้มเข้าไป ตึ้ง ทุกอย่างก็จะกลับมาเหมือนเมื่อกี้เลยนะครับ ลองไปจิ้มคำว่า auto ที่เราใช้เมื่อกี้นะเมื่อกี้เป็นภาพพื้นหลังล้วนนะลองไปปล่อยที่พื้นหลังนะครับจะเป็นยังไงดู เห็นไหมฮะก็คือมันดูดมันไม่ใช่พื้นสีเดียวกันมันดูดเข้าไปหมดแล้วฮะ นะฮะ ลองแบล็กกลับก่อนลองเปลี่ยนไปที่9นะครับก็จะประมาณนี้ถ้าเป็น9ก็จะกินไม่หมดแต่ก็ยังถือว่าไม่เนียนนะฮะไม่ได้นะครับหลังจากนั้นเราก็ back กลับก่อน back กลับเสร็จปุ๊บ ถ้ามันลบแบบนี้ไม่ได้นะครับให้ทุกคนมา จะยากนิดนึงนะมาต้องมาคำว่า manual แล้วล่ะครับที่เป็นรูปยางลบตรงนี้ เห็นไหม จิ้มเข้าไปนะครับหลังจากนั้นก็ แถบนะฮะ แล้วแต่ว่าเราจะปรับใหญ่ แค่ไหนนะครับ เอาใหญ่สุดก่อนแล้วกันนะครับแล้วก็ ต้องมาลบเอง แบบนี้นะครับ ต้องค่อยๆลบครับใจเย็นๆเนาะก็ถึงบอกว่าถ้าเกิดว่าเราจะทำให้มันง่ายที่สุดเนี่ยก็คือว่าแนะนำให้เป็นพื้นหลังเดียวกันสีเดียวกันหมดเลย จะดีกว่า แต่ก็ได้ครับต้องค่อยๆทำไป โอเคพอลบขอบโดยรอบข้างนอกหมดแล้วนะครับหลังจากนั้นก็จะละเอียดขึ้นนิดนึงนะครับใช้นิ้วครับ ซูมเข้าไปจีบซูมเข้าไปนะครับแล้วก็ปรับตัวเลขนะครับจาก50เนี่ยให้มันเหลือประมาณเล็กๆครับ15ก็ได้เนาะแล้วหลังจากนั้นก็ค่อยๆลบขอบครับอันนี้อาจจะละเอียดขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ ลบไปเลย อุ้ย ถ้าเกิดว่าผิดแบบนี้ครับก็กดย้อนกลับ มาดูตรงนี้ครับถ้าถามว่าถ้ามาถึงจุดสามเหลี่ยมครับจะลบยังไงนะครับลองดูอย่างตรงนี้นะครับ ให้เรา ลบเข้าไปก่อน ลบเข้าไปก่อนนะครับลบไปเลยปึ้งแบบนี้ หลังจากนั้นมากดคำว่า repair นะครับตรงนี้ ที่เป็นรูปพู่กันนะครับเพื่อที่จะ ระบายกลับ นะครับผม ก็ย้อนกลับครับเหมือนย้อนคืนนั่นแหละแต่ว่าเป็นการระบาย กลับมาก็จะได้สามเหลี่ยม อย่างนี้นะครับ ทำต่อครับกลับไปที่แมนนวลเหมือนเดิมแล้วก็ทำให้เสร็จ อาจจะไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าเกิดว่าไปทำอีกทีนะก็พยายามให้มันละเอียดนิดนึงนะครับถ้าทำ คนเดียวนี่เป็นตัวอย่างก่อนสมมติว่าเสร็จแล้วนะครับก็จะได้ประมาณนี้นะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับให้กดเครื่องหมายเช็คถูกข้างบนนะครับจิ้มเข้าไปหลังจากนั้นสังเกตแถบข้างล่างนะครับที่เป็นคำว่า smooth นะครับก็เขาจะให้เลือกความ smooth ของขอบที่เราลบนะครับ แล้วแต่ว่าเราจะเอา smooth เท่าไหร่นะครับสังเกตขอบล่างๆนะครับเนี่ยมันจะ บีบเข้าบีบออกนะครับผมเลือก5เลยแล้วกันนะครับให้มัน smooth ที่สุดนะครับแต่ดูให้ดีถ้าเกิดว่าเราเลือกเยอะเนี่ยมันจะกินเนื้อที่โมเดลของเราเข้าไปนะครับจะ1ก็ได้แล้วแต่แต่ผมขอ5แล้วกันเพราะว่าเราไม่ได้ทำละเอียดเท่าไหร่นะครับ ส่วนนี้มันจะเหลือนิดนึงผมลบไม่หมดนะครับตรงนี้ไม่เป็นไรนะครับเป็นตัวอย่างแล้วกันนะครับหลังจากนั้นถ้าเกิดว่าเสร็จแล้วเนี่ยก็ให้กดคำว่า save ครับ save ได้เลยนะครับมันจะเป็นไฟล์ png นะครับซึ่ง png เนี่ยมันจะไม่มีพื้นหลังเราสามารถไปใช้ไปแปะ ทั้งรูปภาพเราจะไปจัดองค์ประกอบหรือว่าจะไปแปะในส่วนของวิดีโอก็ได้เป็นรูปลอยๆขึ้นมาเลยนะครับผมกด finish ข้างบนครับ หลังจากนั้นเขาก็เซฟให้เราเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ปิดแอปพลิเคชันแล้วก็นำรูปที่เราตัดเสร็จไปใช้ได้เลยนะครับ ครับเดี๋ยวคลิปหน้านะครับเดี๋ยวผมจะมาสอนในส่วนของหลังจากที่เราตัดพื้นหลังเสร็จแล้วเนี่ยรูปภาพเนี่ยสามารถนำไปใช้อะไรได้บ้างนะครับจะมีนำไปจัดองค์ประกอบรูปภาพเพื่อทำเป็นสื่อโฆษณาของเรานะครับผมบางคนขายของหรือว่าทำธุรกิจ นะครับผมก็จะต้องมีการโปรโมทออนไลน์นะครับก็สามารถนำในส่วนนี้ไปใช้ในงานกราฟิกได้นะครับอีกส่วนหนึ่งนะครับเป็นงานวิดีโอนะครับรูปที่เราตัดเมื่อกี้เอาไปแปะวิดีโอยังไงนะครับเดี๋ยวครั้งหน้าผมจะมาสอนนะครับผมสำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้ครับเดี๋ยวคลิปหน้าติดตามกันอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe นะครับกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้มีเท่านี้ครับขอบคุณทุกคนครับขอบคุณมากครับ